กินเส้นหมี่
กินเส้นหมี่โอเค อืม อร่อยมากเลยใช่ไหมลูกอืมหนูชอบมากเลย เดี๋ยววันหลังคุณแม่จะพามาจอดกินร้านคุณลุงอีกนะ ร้านนี้เลยนะคะชายสี่หมี่เกี๊ยวหน้าเซเว่นโป่งสะเก็ดนะคะพิกัด อร่อยรสเด็ดมากๆเลยนะคะ
กินยัง
เฮียตี้ชอบมากเลยนะครับ
ยังไม่อิ่มเลย
อืม ใกล้หมดแล้วกินให้หมดเลยคนเก่ง
โอ้ยกินอย่างนั้นคำน้ำคำไม่ได้จะจุก
อืม เริ่มมีน้ำแล้วก็เริ่มกินข้าวคำน้ำคำเอาไม่เป็นไรใกล้หมดแล้วล่ะลูกรีบกินให้หมด เออ อืมนั่นแหละ
กินนมไปด้วย
อืม
กินข้าวไปด้วย
หนูกินเสร็จแล้วป้าจะได้กิน ของป้าก็สั่งมาเนี่ยบะหมี่ต้มยำโบราณดูสิน่าอร่อยมากๆเลย
จะไปยังมันจะหก
เดี๋ยวห่วงนะลูกอ่ะ อ่ะกินเส้นแล้ว อ้ำ โอ้ยเก่งมากเลย เริ่มอิ่มน้ำแล้วอะเริ่มจุกแล้วเปล่าใช่ไหม เริ่มจุกไหม อ่ะซดเองลูกซดเอง
จะขึ้นจมูกนะ
พอย่างอิ่มไหม
หนูยังไม่อิ่ม
กินยัง
อ๋อยังไม่อิ่มหนูซดเองได้ไหมล่ะถ้างั้น
หนูหนูอยากอยากให้ปลาป้อนอีก
เอาผักผัก
อ่าอย่าให้ปลาป้อนอ่ะ เออโอเค อืม
ดูขึ้นไป
โหกินจะหมดชามเลยครับ กินจะหมดชามเก่งมากเลยอ่ะกินบะหมี่หมดชามเลยครับ กลับไปก็อาบน้ำนอนเลยเนาะลูกเนาะกินข้าวเสร็จแล้ว
อืออือ
อืม
อร่อย
โอเค
อร่อย
อร่อยก็รีบกินเลย
อ่ะรีบกินให้หมดแล้วคนเก่งแล้ว อ้ำ อืม ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วไปกดน้ำเองก็เป็นนะครับเก่งมากเลย อ่ะ
แล้วก็ไปเปิดน้ำหนูหนูก็ไม่ใส่อันนี้น่ะ
ครับ
อะไรเลิก
โอเค ยัง bye bye คลิปนี้หน่อยเร็ว
บ๊ายบา
bye bye ฝากกดติดตามช่องอะไรนะ
ย ช่องอาร์ตี้กับอาตง Channel
โอเคครับ สวัสดีครับนายลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ